ขนมถ้วยจ้าขนมถ้วย อ่ะ goûter La goûte quand même.
C'est très bon.
C'est quoi, tu sais? C'est ขนมถ้วย c'est comme c'est des ça Thaïlande c'est vraiment
Je sais, c'est comme j'ai déjà goûté avant,
Tu déjà goûté? C'est vrai? Avec qui?
mais je sais pas avec qui, mais je sais pas, j'ai goûté.
Mais c'est vraiment des ça Thaïlande.
Mais ça, c'est aux Philippines, et comme il y a quelque chose, mais pas pareil.
C'est Ok.
Avec pas comme ça, mais c'est très bon.
Ouais. C'est bon?
อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่อง Emmy's Life in Canada นะคะ วันนี้มี่จะพาเพื่อนๆไปเดินเล่นที่ตัวเมืองเคเบกนะคะ ตัวเมืองเคเบกที่มี่หมายถึงนี่คือมี่จะไปเดินซื้อของกันเนาะวันนี้เป็นวันจ่ายมี่จะบอกว่าวันนี้มีเซอร์ไพรส์จ้า Bonjour
Hey, bonjour.
Hello Comment ça va?
Hey, ça va bien, mais je conduis pour le moment.
Ouais, c'est pas grave.
<laughs>
โอชุวันนี้นะคะพอดีอ่ะมี่มีเซอร์ไพรส์มากๆเลยวันนี้มี่ตื่นเช้ามาเนาะก็รอลูกไปโรงเรียนอะนะคะ แล้วก็วันนี้มันเป็นวันหยุดของมี่อะเนาะแล้วทีเนี้ยจะบอกว่าเพื่อนมารีเจนเขาส่งข้อความมาตอน8โมงประมาณ8โมงครึ่งเนาะตริ้งมาเออ comment ça va คือพอส่งมาเนี่ยเรารู้เลยว่าเขาหยุดแน่ๆเลยอะไรแล้วเราเขาหยุดตรงกัน ซึ่งมี่กับเขาเนี่ย นานมากแล้วนะ ตั้งแต่นานเท่าไหร่นะ4-5เดือนก็มา combien de temps même pour la fois passée c'est quand 3 mois
3 mois, oui, ça fait longtemps.
3 mois เออ <laughs> ça fait longtemps ประมาณ
Ouais.
3-4 เดือนที่เขาแวะมาที่บ้านมากินข้าวด้วยกันเนาะดังนั้นวันนี้เป็นวันที่เราเนี่ยอยู่ไม่ได้แล้วบ้านเพราะว่าวันนี้เป็นวันที่ฝนตกด้วยมี่จะให้ดูบรรยากาศข้างนอกนี้ตอนนี้ฝนตกอะนะคะ แล้วก็มี่ก็ออกไปทำอะไรข้างนอกไม่ได้ แล้วก็ที่สำคัญมันก็มี่อยู่บ้านก็เริ่มเบื่อมี่ก็เลยตัดสินใจพอดีเขาถามเนี่ย วันนี้เราไปเดินซื้อของกันไหมไปช้อปปิ้งซะหน่อยเหอะเราไม่ได้ไปไหนมาไหนด้วยกันนานแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยมี่ก็เลยตัดสินใจเออฉันก็เบื่อเหมือนกันน่ะก็เลยตัดสินใจอ๋อโอเคเขาอะจริงๆมี่จะบอกนะว่ามารีเจนอะเป็นเพื่อนที่น่ารักมากๆเขา
Chandri.
ใช่อังแทงอ่ะ gossip gossip <laughs> จะบอกว่าเขาอะเป็นเพื่อนที่มี่จะบอกเลยนะว่าเขาเป็นคนหนึ่งที่มี่ประทับใจหลายอย่างจากเขามี่จะบอกนะว่าเขาอะเป็นฟิลิปปินส์นะเขาไม่ใช่เป็นคนไทยนะเออ
<laughs>
parce que tout le monde des fois je ne sais pas elle ne sait pas toi c'est une Philippine c'est parti
Ouais, au Thaïlandais.
Thaïlandais quelque chose แล้วบางคนอาจจะไม่รู้เนาะว่าเขาเป็นคนฟิลิปปินส์แล้วเขาอะมาอยู่ที่นี่มาเจอกับมี่นี่น่าจะประมาณปีนี้ก็คบกันเป็น10ปีอะเออจะบอกว่ายามที่เรามีปัญหายามที่เรามีทุกข์มีอะไรอย่างเงี้ยเขาเป็นคนนึงเลยนะที่เดินทางมาหามี่โดยที่เขาอะห่างอยู่จากอีกเมืองนึงอะขับรถประมาณชั่วโมงนึงอะเขาก็ยังขับมา
Ouais.
ซึ่งวันนี้ก็เหมือนกัน มี่นะไม่เคยไปหาเขาหรอก มีแต่เขาแวะมา แล้วก็วันนี้ก็เป็นวันหนึ่งที่เขาบอกว่าเนี่ยเราออกไปช้อปปิ้งไปซื้อของกันนะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ ฉันใช้เวลาแต่งตัวประมาณชั่วโมงนึงขับรถประมาณชั่วโมงก็คือ 2 ชั่วโมงอะกว่าจะมาถึงบ้านมี่เนาะแล้วก็เราก็เลยได้เวลาออกมาตอนนี้เป็นเวลาประมาณเกือบ 11 โมงอะนะคะ ก่อนจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปเดินช้อปปิ้งกันเนาะแล้วก็วันนี้จะไปแวะกิน อยากจะไปกินบุฟเฟ่ต์อะเพราะว่ามี่ไม่ได้กินนานแล้วเนาะตั้งแต่โควิดอะแต่ก็ไปกินแบบระมัดระวังมากๆเลยนะ เพราะว่าคราวที่แล้วไปกินกับมาตินมาก็เหมือนเขาระมัดระวังคือเขาจะมีมาตรการนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยกินมันก็จะไม่เหมือนมันไม่เหมือนแต่ก่อนเนาะมันเขาต้องเป็นคนตักให้หรือว่าอยากจะได้อะไรคือมันยุ่งยากกว่าแต่ก่อนเนาะก็ยังไงก็แต่มี่ก็ยังอยากกินอยู่ดีเนาะยังไงไปมี่จะพูดให้ฟังด้วยนะว่านี่จ้าขอโฆษณานิดนึงเนาะมี่จะบอกว่ามี่เนี่ย ก็คุยกับเพื่อนพอดีเพื่อนมาถึงเนาะเขาว่าเป็นคนรักสวยรักงามเขาชอบทำสีผมมี่ก็เลยบอกว่าแล้วเขาเป็นคนหนึ่งที่ผมหงอกงอกเยอะมากงอกเยอะกว่ามี่เยอะมากเลยเขาก็แบบว่าไปทำสวยที่ร้านประจำอะไรเงี้ยมี่ก็เลยบอกว่าเนี่ยฉันน่ะมีอะไรจะให้เธอมี่ก็เลยบอกว่าให้เขาเอาตัวนี้ไปใช้มี่เอาตัวนี้สีเป็นสีน้ำตาลอ่อนนะมี่ให้เขาไปลองใช้ดูเพราะมี่เชื่อว่า สาวๆอ่ะคนที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยมันเป็นอะไรที่ ลำบากในการไปทำผมไปอะไรแล้วถ้าอะไรที่มันสะดวกสบายมี่เชื่อว่าเขาต้องชอบมี่ก็เลยให้เขาไปลองขวดนึงอะนะคะเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะไปเริ่มต้นทำกับแฟนเขาก่อนนะคะ แล้วก็ทำออกมาเป็นยังไงยังไงเขาก็จะให้ ดูจากสามีเขาก่อนแล้วเขาก็จะไปลองใช้ดูเนาะยังไงก็เดี๋ยวจะมีผลเป็นยังไงเดี๋ยวมี่จะมาแจ้งฟังอีกทีเนาะยังไงตอนนี้ขับรถใกล้จะถึงแล้วนะฝนตกมากๆเลยยังไงก็เดี๋ยวไปเจอกันนะคะ ว่าวันนี้มี่ทำอะไรบ้างค่ะ
พอขับรถมาถึงแล้วนะคะ สิ่งแรกที่เราตั้งใจจะทำก็คือเราตั้งใจว่าจะมากินบุฟเฟ่กันค่ะ เพราะว่าจะได้เดินช้อปปิ้งแบบยาวๆเลยเนาะพอมาถึงแล้วจะบอกว่าร้านปิดค่ะ คือเขาเปลี่ยนเวลาเปิดใหม่ เปิดเฉพาะตอนเย็นเนาะดังนั้นเราก็เลยเปลี่ยนที่ไปกันอย่างด่วนเลย ตัดสินใจอะนะคะ มากินที่ที่เราตั้งใจว่าจะมาช้อปปิ้งเลยเนาะเพราะว่าจะได้ไม่เสียเวลานะคะ พอเดินเข้ามาจะบอกว่าเงียบมาก แทบจะไม่มีคนเลยอะนะคะ เลยตัดสินใจที่จะเลือกกินอาหารที่ food court นะคะ เพราะว่าเราจะได้มีเวลาไปช้อปปิ้งแบบยาวๆเลยทีเดียวเนาะจบอะนะคะที่ร้านร้านนี้เนาะซึ่งเพื่อนของมี่เขาชอบกินร้านนี้มี่ก็เลยกินด้วยอะนะคะ
ค่ะเพื่อนๆตอนนี้เราก็ได้อาหารแล้วจะบอกว่านี่เลย นี่ดูแล้วไม่รู้ว่าเป็นอาหารของอะไร ไม่รู้ไม่ใช่เม็กซิกันแน่นอนแต่หน้าตานี่จะบอกเลยว่า เป็นอะไรที่ปกติแล้วอะมี่ไม่ค่อยได้กินอาหารที่มันเป็นอาหารนอกจากอาหารไทยที่จะเป็นคนกินอาหารไทยนี่ของเพื่อนนี่
Ouais, c'est ça.
ที่ดูหน้าตา
Moi, je sais. C'est les bobs, c'est là, moi.
เป็นเนื้อนะมี่ไม่กินเนื้อเนี่ยก็จะเป็นแบบอะไร ซึ่งเป็นอาหารเหมือนลักษณะอาหารแบบ ประเทศอื่นอ่ะเออนี่ก็จะลองกินดูเนาะก็ตอนนี้นะคะก็คนไม่ค่อยมีเลยอ่ะนี่คือนี่ไม่ได้เดินมาเดินพักนึงแล้วนะแต่คนแทบไม่มีเลยอ่ะเงียบมาก
จากที่เรากินอิ่มกันแล้วอะนะคะ ก็เดินกอดคอกันมาเลยอะนะคะ ตั้งใจว่าจะมาเดินหาซื้อกาแฟกินอะนะคะ ก็นี่มาหยุดตรงมุมนี้อะนะคะ เป็นมุมที่มี่เคยมาถ่ายรูปเป็นประจำเลยเพราะชอบมันดูแบบวินเทจดีเนาะมากันแค่2คนอะนะคะ ก็ได้แต่รูปเดี่ยวกันคนละรูป2รูปเนาะซึ่งมี่จะบอกว่าระหว่างที่ถ่ายอยู่นี้นะคะมี่ก็อยากจะบอกว่าหน้าตาแบบดีใจมากเห็น Security เดินผ่านมาก็ตะโกนเรียกนี่เธอช่วยถ่ายรูปให้ฉันหน่อยได้ไหมฉันอยากถ่ายรูปกับเพื่อนฉัน ซึ่งเขาบอกได้ไม่มีปัญหาเลยก็ได้มา2รูปนี่แหละค่ะ
มีเสื้อผ้าน่ารักน่ารักขายเสื้อผ้านะ แต่ก็ว่าแวะดูตัวไหนสวยเราก็สอยกลับไปนะคะ นี่ตอนนี้คนไม่ค่อยมีเลยอ่ะเงียบมาก
มาเจอร้านประจำของเราที่เรามากันบ่อยมากๆเลยก็คือ H&M หลายๆคนถามมี่นะคะว่ามี่ซื้อกางเกงยีนจากที่ไหนมี่ส่วนใหญ่นะ มี 2 ที่ที่มี่เลือกที่จะมาซื้อก็มี H&M อะนะคะ แล้วก็จะมีอีกที่หนึ่งก็คือ Urban Planet 2 ที่นี้นะคะ เหนือจากเสื้อผ้าแฟชั่นที่มี่ขายอยู่นะคะ ก็จะมีแบรนด์ H&M นี่แหละค่ะที่มี่แวะมาซื้อเป็นประจำเนาะเสื้อผ้าของเขาเนี่ยค่อนข้างจะแฟชั่นออกมาใหม่ ซึ่งจริงๆมันก็ต้องเลือกใส่เป็นด้วยนะ ส่วนกางเกงยีนดูเลยค่ะเพื่อนๆดูนะที่มี่มาซื้อนี่มันจะเป็นประมาณนี้หลายๆคนถามว่ากางเกงยีนพี่มี่เนี่ยซื้อมาตัดขาดเองหรือเปล่าทำไมมันขาดหมดมี่จะบอกดูสิมันขาดอยู่แล้วนะ แล้วก็ที่สำคัญเวลามี่ซักเอาไปปั่นเนี่ยมันก็จะยิ่งขาดมากขึ้นนี่ทรงนี้ออกมาใหม่ล่าสุดมี่หอบไปเลยนะจะบอกเลยว่ามันเป็นทรงที่มี่ใส่สมัยสาวๆแล้วกางเกงขาใหญ่ๆเนี่ยนี่มี่ก็หอบไปเหมือนกันนะ H&M นะคะมาแวะที่เกรสเนาะซึ่งเพื่อนตั้งใจว่าอยากจะซื้อรองเท้า เขาบอกว่าเขาเข้าไปดูที่เว็บไซต์มาแล้ว ตั้งใจว่าจะมาดูของจริงอะนะคะ ตัวมี่ออกมาจากที่เกรสแล้วตั้งใจว่าอยากจะซื้อชุดชั้นใน เพราะว่าชุดชั้นในที่ต่างประเทศเนี่ยเขาจะมีแต่ไซส์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย มี่ก็หาไซส์ไม่ได้เลยนะคะสำหรับมี่คัพ A เนาะก็ได้กางเกงชั้นในกลับไปค่ะนี่นะก็มาโผล่อีกร้านนึงเพราะว่าเกรสไม่มีไซส์จ้า คนชอบทำครัวเนาะก็จะแวะมาดูนี่ร้านนี้มี่จะมากับมาตินเป็นประจำเลยนะ ส่วนเพื่อนมี่เขากำลังซื้อบ้านหลังใหม่เขาก็จะมาดูของตกแต่งบ้านด้วย ออกจากร้านนู้นมานะคะ ก็มาแวะที่ร้านเฟอร์นิเจอร์เนาะมี่ก็เห็นว่าเพื่อนไปนั่งตัวนี้มี่ก็สังเกตเฮ้ยทำไมมันเหมือนที่บ้านมี่เลยวะตัวสีดำนี้เหมือนตัวที่บ้านมี่เลยเนาะ
ค่ะเพื่อนๆตอนนี้ก็เป็นเวลา4โมงเย็นแล้วเกือบ4โมงเย็นแล้วนะก็เดินจนขาลากอะเพื่อนๆแบบว่าไปหลายที่มากเนาะแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะได้เสื้อผ้าข้าวของปีกำลังมาชื่อ
Ah, ok.
Fatigué.
Fatigué un po' là,
Oui,
correct.
Mais été où tantôt?
Ah, by Magazzini, Galerie La Capitale.
นั่น แหละก็จะบอกว่าวันเนี้ยนะคะเพื่อนก็แบบว่า offer ว่าคือมี่อะไม่ได้ไปไหนกับเขานานมากเขาบอกว่าบอกมาเลยว่าอยากจะไปที่ไหนจะพาไป คือเขาก็พาไปหลายที่มากเนาะมี่เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะได้กางเกงยีนได้กางเกงยีนไปเยอะมากสวยมากๆรอบนี้จะบอกเลยว่า เดี๋ยวจะใส่ให้เพื่อนๆดูเนาะแล้วก็กองตา
Oui, très content. Ça fait longtemps qu'on n'a pas
Ça fait longtemps même pas beaucoup
sorti ensemble. Oui,
Ouais, la prochaine fois on va aller à c'est mieux sortir à soir.
Soit, oui,
ว่าบัวเกี่ยวกับป๊อกำละโลชัว
ouais.
ว่าดังสิ
Oui, c'est ça, c'est le fun, c'est là.
ชวนก็บอกว่า อยาก
Ça, c'est avant Covid.
Ouais, c'est ça, ça fait combien de temps? 2 ans? Mais c'est fun, lo chu chelem ça vraiment
Oui, oui, oui. On a dansé.
ça au prix.
Oui, les bars pour
Oui, c'est ça.
rester longtemps, non. Je pense qu'il a refermé.
Mais maintenant c'est au prix.
Non, mais ça qui est refermé.
Ah, ok.
Si c'est comme ouvert, puis après, oh, trop de Covid, oh, refermé encore.
Ah,
Mais les restaurants, c'est comme ouvert, mais pour rester longtemps, non.
ah, ok. อืมอืม
Les disco bars, là, non, je pense qu'il pas encore.
โอเค บาเอิงช่วยว่า
Bah oui, un jour.
ขอเล็กแล้วว่าโซตี้อังกอร์อังซัม
Ouais.
ก็ชวนกันว่ามี่ว่ามี่ชอบอยากจะออกไปบางที เพราะว่าบางทีเนี่ยเราไปนั่งคุยกันตามภาษาผู้หญิงอ่ะมี่ก็ไปนั่งคุยกันแบบในเขาเรียกอะไรมี่เคยไปเที่ยวกับเขามีนานๆแบบหลายปี2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเคยไปนั่งดื่มดื่มกันอะไรอย่างเงี้ยแบบไปแบบมี่ก็ไปเต้นสุดเหวี่ยงเพราะว่าตอนที่อยู่เมืองไทยเราก็แบบซ่าซ่าพอสมควรอ่ะมาอยู่ที่นี่นี่มี่เลิกเที่ยวเลิกกินเลิกอะไรตั้งแต่มีลูกอ่ะแต่ทีเนี้ยมาริเจนอ่ะเป็นคนหนึ่งที่เขาแบบเขาชอบสนุกชอบอะไรมี่ชอบอย่างหนึ่งเขาชอบอย่างหนึ่งเขาชอบมี่ชอบไปแบบช้อปปิ้งเดินซื้อของเนี้ยเขาก็พามี่ไปได้ส่วนเขาว่าชอบแบบเฮ้ยไปนั่งดื่มนั่งอะไรอย่างเงี้ยมี่ก็ไปกับเขาได้ก็ไปนั่งดื่มกันวันนั้นไปเต้นสนุกมากเลยนะเออแล้วก็กว่าจะกลับบ้านได้เนาะสามีก็บอกว่าเต็มที่เลยจ้าไม่ได้ว่าอะไรเนาะ มี่ก็บอกคราวหน้ามีโอกาสเพราะว่าช่วงนี้มันก็ยังอยู่ในช่วงโควิดอะไรแบบนี้เนาะเขาก็ยังเปิดเปิดปิดปิดอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเขาก็ยังอยากไปอีกเนาะยังไงก็วันนี้มี่ก็มาฝากคลิปวิดีโอนี้เนาะยังไงก็ถ้าใครอยากดูคลิปแล้วก็ยังติดตามมี่อยู่เนาะก็ฝากไปดูที่ TikTok เนาะเพราะมี่ก็ลงคลิป TikTok ทุกวันแต่ YouTube เนี่ยมี่นานๆลงทียังไงขอฝากคลิปวิดีโอนี้ด้วยเนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะมาริเจน bye.